เพื่อนๆ เบอร์เงินแบงค์กันครับ เบอร์ละ100 บาทนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆถูกเลือกรับแบงค์กันที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับผมได้ทุกรุ่นเลยนะ ยกเว้นยูมาเล็กนะครับยูมาเล็กไม่ได้นะคูเซ่อาร์คซารีเทนะเพื่อนๆโบนะครับผม4รุ่นนี้นะเพื่อนๆนะหรือซีโอเนียก็ได้เช่นกันนะเพื่อนถ้าถูกเนี่ยเลือกรับ1กระบอกนะครับขายไม่ถึง85คนผมยกเลิกโอนเงินคืนนะครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้เบอร์ละ100 บาท ถ้าถูกก็ได้แบงค์กันนะครับผมเราจะใช้เลขท้าย2ตัวของหวยรัฐบาลนะครับเป็นการออกรางวัลให้แก่ผู้โชคดีนะโอเคถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับผม กิจกรรมดีๆนั้นเพื่อน100แลกครึ่งหมื่นนะครับผม Kimber 911 XS ลายแตงโมเลยนะเพื่อนประกับแตงโมเลยนะครับ ทดสอบให้รับชมครับ ตรงนี้ นะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
ทดสอบครับ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
ลูกสไลด์ ค้างครับ
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in.
เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้คลิปสั้นนะ ก็ Kimber นะครับผม 911 XS เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าสไลด์มันค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับผมมันเป็นอาการปกติเลยนะครับผมของรุ่นนี้นะครับผมไอ้คูเซ่เนี่ยสไลด์มันค้างบ้างไม่ค้างบ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับถ้าใคร อยู่ในวงการแบงก์กันจริงๆเนี่ยจะรู้นะครับว่าไอ้ตัว 911 XS เนี่ยมันมี ปัญหาเฉพาะตัวนะครับก็คือสไลด์ค้างบ้างไม่ค้างบ้างแต่ถามว่ายิงดีไหมปืนยิงดีครับวัสดุดีนะเพื่อนให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ 911 SS ครับ XS นั่นเพื่อนนะประกับลายแตงโมเขียวๆแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับผม สวยจริงนะ นี่เลยเพื่อนนะก็ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่ผมเอามาถ่ายให้เพื่อนๆรับชมนะครับปืนต้องกำหลังอ่อนก่อนนะครับถ้าไม่กำหลังอ่อน ลั่นไกลไม่ได้ครับ ขึ้นลำแล้วนะครับนกรอตีลอง safe ดูปึ๊บเหนี่ยวไกลเหนี่ยวไม่ได้ครับ กดหลังอ่อนแล้วนะ เหนี่ยวไม่ได้อ่ะเอา safe ลง ปังโอเคนี่คือ 911 XS นั่นเพื่อนนะ สีดำแบบนี้เลยนั่นเพื่อนนะสวยๆเลยนะครับเพื่อนนะเพื่อนๆชอบถูกใจนะครับผมอย่าลืม add line ไปที่ @205OWLPY ครับผมหรือโทรมาสอบถามสินค้าครับผมที่ 093-309-2340 ครับเพื่อนๆนี่นะครับผม Kimber สวยๆเลยนั้นเพื่อนนะสีดำนะครับผม ไปแล้วนั้นเพื่อนเจอกัน